สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะราคาย่อมเยานะคะคันนี้มาด้วยเลขทะเบียนประมูลเลขสวยเลยทีเดียวนะคะ 68,000 บาทค่ะรถกระบะ Ford Marathon Cab Turbo รถปี 1991 ค่ะ มังกรดำแรร์ไอเทมยุค 90 นะคะ รถยอดนิยมเลยค่ะในยุคนั้นนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc เทอร์โบ ล้อแม็ก TE37 ขอบ 18 ค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานสมบูรณ์ดีนะคะ รถสามารถใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมใช้สภาพดี ราคาประหยัดค่ะ 68,000 บาท พร้อมเลขทะเบียนสวยๆ คุ้มๆนะคะ เอกสารมีครบพร้อมโอนได้เลย ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะ ท่านใดที่มองหาไปใช้กันอยู่ เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกใช้งานได้สบายค่ะ ภายในนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยค่ะทุกท่านเอาไปใช้กันคุ้มๆนะคะ ในราคานี้ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน เบาะไม่ขาดนะคะ ท่านใดถูกใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดดูรถทดลองขับกันได้นะคะ รถอยู่แถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ หรือว่าถูกใจแต่ไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ มีบริการขับส่งให้ได้ทั่วไทยเลยค่ะ วิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณเหน่งโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรในคลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ